ลูซิโอวนไหลมาที่ตูเร่ขอจะปั่นอีกครั้งหนึ่งครับและดักได้ครับซามูโอสและขึ้นมาเองจิโนล่าจะไปช่องนี้บอลยังเก็บได้อยู่ไหลมาที่เวล่าและช่องตรงกลางเวียล่ายังเก็บบอลได้ครับไหลมาที่โรนโดไปเองสับแล้วครับผม78 นาทีสับแต่ว่ามีตูราม ซามูโอสแต่ว่าฟันได้กรรมการชี้จุดโทษให้กับซามูโอสครับเอาแล้วยังไงแบบนี้ซามูโอสเกมนี้มีโอกาสขึ้นนำช่วงท้ายเกมโรนัลโดวิ่งมายิงแล้วก็เข้าไปครับโรนัลโดพลิกแซงตอนนี้ซามูโอสแซงเด็ดพิมพ์3-2 กลับมาครับผมตอนนี้เราเดินทางมาครึ่งทางของวันนี้ละอ่ะคู่ ที่4วันนี้ครับกำลังจะเริ่มแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่า นี่ครับฝั่งซ้ายครับผมเดชพิมพ์ครับส่วนฝั่งขวาครับซามูโอสนะครับ ส่วนจานโกย เข้าเกมแป๊บ ฝั่งซ้ายครับผมเจ้าบ้านครับเดชพิมพ์77ครับผมจะเจอกับซามูโอสนะครับ อย่างที่เราทราบกันไปนะผมคู่นี้ใครชนะจะเป็นเดชพิมพ์หรือน้องโอ๊ตนะครับจะเข้าไปเจอกับต่อต้นครับ เลือกให้เป็นบิ๊กแมตช์ในรอบต่อไปทันทีครับผม เดชพิมพ์ครับ 4-2-3-1 ครับแผนเก่งของเขาเจอกับซามูโอ๊ตก็ 4-2-3-1 เอาแล้วครับใครจะเล่นแผนนี้ได้ดีกว่าในเกมแรกครับผมเริ่มแล้วผมเดชพิมพ์ชุดสีขาวเขียวครับเจอกับชุดสีม่วงครับซามูโอ๊ต เดชพิมพ์ซ้ายไปขวา เอาละครับเซตที่ บ้านตัวเองก่อนแล้วเดชพิมพ์ คืนกลับมาที่ตูเร่ เวียล่า ตูรามครับยัดมาจังหวะนี้ที่ยูเซ ดึงกลับมาที่กุลิต คืนหลังกลับมาที่เวียล่า โอ้แล้วเดชพิมพ์แล้วปัดติดซอตเตอร์เบกแล้วยังเข้าทางแต่ว่าล้ำหน้าครับผมไม่ได้ครับเดชพิมพ์ นี่ครับกุลิตไปยืนล้ำหน้าอยู่ครับเอาแล้วโอกาสแรกถือว่าทักทายใส่น้องโอ๊ตก่อน เดี๋ยวมาดูทางน้องโอ๊ตครับผม เกมบุกของเขาบ้างแล้วพยายามจะย้อนช่องนี้ก็ไม่ดีครับเดชพิมพ์เอาบอลกลับมาได้ไว18 นาทีครับตูเร่ไหลมาที่กุลิต ยูเซ และยัดมาแล้วเดชพิมพ์ครับจะปัดเลยแต่ว่าไปติดบล็อก ยังเป็นเตะมุมของเขาครับ กดดันใส่ซามูโอ๊ตหนักๆครับผมตอนนี้เดชพิมพ์เปิดมาแล้วมงเข้าไปเรียบร้อยครับผมเดชพิมพ์ขึ้นนำจากลูซิโอ เปิดมาแบบ ลงล็อกพอดีครับ โอ้ชอตเตอร์เบกครับขึ้นไม่ถึงครับเอาแล้วครับเดชพิมพ์ขึ้นนำ 1-0 ครับในเกมแรก นาทีที่23เท่านั้นครับ แต่ต้องมาดูว่าน้องโอ๊ต จะกลับมาได้ไหมครับ กุลิตดึงกลับมาเวียร่า เข้ายากครับดูเกมรับของเดชพิมพ์ครับยืน เป็นระเบียบดีมากครับคลัฟ กระชากหนีมาและย้อนมาจังหวะนี้ก็ไม่ได้อีกครับโอ๊ต33 นาทีครับบอลกลับมาอยู่กับเดชพิมพ์ยูเซ ดึงกลับมาที่กุลิตยัดมาจังหวะนี้ครับยูเซ กุลิต เวียร่า ไหลมาที่กุลิตโอ้ช่องนี้สวยแล้วพยายามจะปั่นชอตเตอร์เบกดักได้สวยสมูโอ๊ตโอ้โหก็เจอบีบจานเดชบีบหนักจริงๆตอนนี้แล้วบอลกลับที่เขาแล้วช่องนี้ไม่ได้ครับวอลเกอร์42 นาทีครับโอ๊ตทันหรือเปล่าครับยัดมาจังหวะนี้โรนโดไป44จิโนล่ากระชากไปบวก1ได้อยู่ซามูโอ๊ตมาเองจิโนล่าเจอตูรามดึงกลับมาแล้วยังไงแล้วจิโนล่าจะ ฝืดไปแต่ว่าตูรามครับไม่หลงครับจบครึ่งแรกไปเดชพิมพ์ขึ้นนำ1-0เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังครับจากซ้ายไปขวาบ้างครับซามูโอ๊ต ตูเร่ จิโนล่าโอ้โหดู เดชพิมพ์ครับบีบหนักจัดๆเลยครับ ยังเป็นทุ่มของทางโอ๊ตอยู่ แปะขึ้นหลังมาโอ๊ตตูเร่ยัดมากุลิตจิโนล่าเลนเชงเอาแล้วหนีมา2สวยเอาแล้วครับผมซามูโอ๊ตกระชากมาเล่นยังไงครับจิโนล่าเฟกเข้ามาแล้วปั่นแล้วเสาแรกแล้วเข้าทางไม่ครับมันเข้าทางจานเดชแล้วเดชพิมพ์สวนกลับมา โรนโดไหลคืนกลับมาที่ยูเซ วนครับรอเพื่อนเติมแล้วตรงนี้ครับช่องนี้สวยกุลิตตบกลับหลังก่อนตูเร่เอ้าแล้วไม่ดีครับเดชพิมพ์บอลกลับมาอยู่ที่ซามูโอ๊ตยัดมาที่กุลิต ด้านบนจิโนล่าสับ1ครั้ง63แล้วไหลเข้ากลางมากุลิตมาที่โรนโดช้าเกินไปครับเจอเวียร่าเข้ามาบีบตัดเอาบอลกลับมาได้เดชพิมพ์ ไหลมาที่ฟานได เอ็มปัปเป้คาร์ลอส เดชพิมพ์ อุลยัดช่องนี้มาไม่สวยครับแต่ว่ายังไงครับซามูโอ๊ตโอไปเองสวยแล้วพยายามแต่ว่าลูซิโอก็มาช่วยเกมรับแล้วออกได้ไหมตูรามยังได้อยู่ตูเร่ครับกุลิตไหลมาที่เอ็มปัปเป้ เข้ากลางโรนัลโดเอ็มปัปเป้ คืนหลังกลับมาที่คาร์ลอสกระชากไปเองครับเดชพิมพ์เหลือเวลาประมาณ12นาทีครับยังนำอยู่แล้วก็ครองบอลอยู่เวียร่า หาช่องเดชพิมพ์มาที่โรนโดและยัดมาช่องนี้ก็เรียบร้อยครับเดชพิมพ์ 2-0 จากรุดกุลิต ขอบคุณ JPMT ด้วยครับ อุลยัดมาอย่างโหดเลยครับช็อตนี้ครับเดชพิมพ์ เอาละครับเกมแรกครับ10 นาทีของซามูโอสจะได้หรือเปล่าครับ1ประตูก่อนตอนนี้ คลาฟมาที่กุลิตยัดมาได้ไหม5 นาทีสุดท้ายซามูโอส ตูเร่ไหลมาที่เวียร่าไม่ผ่านจิโนล่าครับแบบนี้เดชพิมพ์กำลังจะเก็บเกมแรกครับผมดันกลิช ยัดมาที่ซอน หนึ่งมินไปเองแล้ว power shot เกือบจะมา แต่ว่ามาม่าครับผมดาชูลี่ไม่ให้ผ่านเตะมุมยังไงเดชพิมพ์เปิดมาแล้วแถว2ยังเก็บได้อยู่แล้วจะยิงอัดเข้าไปได้ไหมแล้วไหลมาช่องนี้แบบนี้กรรมการเป่าจบครับผมเกมแรกเป็นของเดชพิมพ์2-0 ครับเอาชนะซามูโอสจาก ZMD ไป โอ้โหโอกาสยิง6ครั้งโอ้โหซามูโอสเอาแล้วผมเกมหน้าต้องแก้หน่อยครับซามูโอสครับ เอาแล้วครับผมเกม2ครับ มาแล้วครับ เล่นกากแบบนี้ลบเกม <laughs> ด่าใครวะนะ ด่าเขาไอ้ห่า เก่งทำไมอยู่หน้าช่องแชทเก่งต้องมาแข่งดิวะคนเก่งอะ คนเก่งเขาแข่งอยู่ โอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวมาดูเกมนี้ครับผมซามูโอสครับจากซ้ายไปขวาได้เป็นเจ้าบ้านบ้างครับ ต้องมาดูว่าเกมนี้จะเอาได้ไหมครับถ้าไม่ได้ก็กลับบ้านครับเป็นจานเดชจะเข้าไป ตอนนี้จานเดชขึ้นแท่น 1-0 เกมครับ โรนโดไหลมา โอ้แต่ว่าเดชพิมพ์เว้ย ในวันนี้ผมรู้สึกว่าแกบีบหนักมากเลยนะ บีบหนักบีบแรงแล้วก็ทำให้คู่แข่งเล่นยากมากตอนนี้ครับ ซามูโอสนี่ขึ้นเกมยากเลยครับ ไหลเข้ากลางมา เอาละครับมาที่คลาฟ ตูเร่โอ้ด้านบนสวยจีโนล่าแม่ไม่ผ่านครับติดเวียร่าก่อนเกือบจะได้ปั่น แล้วปาดมาครับเด็ดพิมพ์สวนขึ้นมาปาเป้วนอยู่แล้วไหลมาช่องนี้กุลิตโอ้โหมันล้ำเกินไปครับถลำไปหน่อย บอลกลับมาอยู่ที่ซามูโอ๊ตครับ20 นาที แรกเป็นของน้องโอ๊ต ขึ้นมาชุดหนึ่ง คราฟคืนกลับมาตูเร่ไหลมาที่เวียร่ายัดมาที่โรนโดครับแล้วมาที่จีโนล่าจีโนล่าไปเองดึงกลับมาก่อนครับแล้วไหลมาช่องนี้ซามูโอ๊ตโอ้โหเกือบจะบ้าเหมือนกัน ยิงไปติดบล็อกครับผมเกมนี้ดูยกระดับขึ้นมานะซามูโอส เปิดเตะมุมมาชนะเบกบ่งและแถว2แถว2ตูรามบ่งเข้ากลางมาเวียร่าแก้มา ตูเร่ครับไหลมาที่คาร์ลอส กุลิต เอ็มปาเป้ ยัดมาช่องนี้ครับโรนโดเอาแล้วครับกระชากไปแต่ว่ามีวอลเกอร์จะโดนแซงแล้วครับผมตอนนี้วอลเกอร์ยังประคองอยู่โรนโดย้อนเข้ากลางมาเดชพิมพ์แต่ว่าจังหวะนี้วีดิชครับผมล้มตัวสไลด์ไปและแถว2ยังเป็นทางเดชพิมพ์เก็บอยู่ตูเร่ไหลมาเอ้าแล้วพลาดเองครับผมเดชพิมพ์ยังไงซามูโอสไปเองโรนโดแต่ว่าลูซิโอครับ intercept สวยมากๆตัดเกมมาแล้วเดชพิมพ์ไหลมาที่จังหวะนี้ครับยูเซบิโอ ยัดมาที่เอ็มบัปเป้วนอยู่ไปเองวอลเกอร์และซีดาน turn เข้ามาแม่ไม่ได้ครับเดชพิมพ์แล้วจะโดนทางซามูโอสสวนซามูโอสโรนโดสับเอาเฮ้ยสับแล้ววิ่งไปเองครับผมบอลไม่ไปครับซามูโอสจะโดนไหมจะโดนย้อนกรรมการไม่ให้ครับเกิดอะไรขึ้นครับช็อตเมื่อกี้ซามูโอส ตัวไปบอลไม่ไปครับ เอาว่ากันใหม่ครึ่งหลังครับผม เกมโนนหนึ่ง จากซ้ายไปขวาเป็นทางเดชพิมพ์ครับลูซิโอ เวียร่ายัดมาจังหวะนี้ครับกุลิต ตูเร่ ไหลมาที่เวียร่า โอ้แล้วช่องนี้เดชพิมพ์มาสวยมาสวยโรนโดยัดมาได้ไหมแล้วเอาแล้วเก็บได้ซามูโอสตูเร่ไหลมาที่จิโนล่า โรนัลโดครับคลาฟ แปะไปทางนั้นขวากุลิตดึงกลับมาไม่ได้ครับแล้วตอนนี้เป็นเดชพิมพ์อีกครั้งหนึ่งครับ58นาทีตูเร่คืนหลังกลับมาที่เวอร์จิล ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับเดชพิมพ์ครองอยู่ครับในเกมที่2ถ้าได้จบเลยครับเดชพิมพ์เกมนี้กุลิตยัดมาที่ยูเซคืนหลังกลับมาเวียร่าเข้ากลางมาที่กุลิตแต่ว่าจังหวะนี้เวียร่าของทางซามูโอสทำได้ดีแต่ว่าก็ออกบอลไม่ดีซามูโอสเป็นของเดชพิมพ์อีกครั้งหนึ่งเวียร่าไหลเข้ากลางมา ตูเร่ยัดมาช่องนี้เดชพิมพ์จะ power shot แต่ว่าช้าเกินไปหาแล้วซามูโอสตัดได้โดยวอลเกอร์แล้วย้อนขึ้นมาครับไปเองแล้วดึงเข้ามาก่อนแล้วไหลมาที่โรนโดสับไปสับยิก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 หนีลูซิโอไหมแล้วสับนี้แล้วก็ซามูโอสครับผมมาแล้วครับซามูโอสเอากด2 ZMD รีบไปไหนโอ้ย เอาแล้วครับผมเดชพิมพ์โดนนำในเกมที่2จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้74นาทีไหลมา ตูรามครับเดชพิมพ์จะตีเสมอหรือเปล่าครับไม่งั้นว่ากันเกม3แล้วยัดมาแล้วเดชพิมพ์ดึงกลับมาแล้วปัดจอตีเสมอทันควัน78นาที โอ้โห ยังไม่ตายครับผมเดชพิมพ์78นาที79ครับตอนนี้ครับ ซามูโอส โอ้สาดนำได้เอาแต่ไปเสียบอลอย่างนั้นเอายังไงซามูโอสจะเกมพลิกหรือเปล่าครับและเพย์สุดท้ายจานเดชจะได้เล่นครับ83นาทีคืนหลังกลับมาที่ตูราม เวียล่า แล้วเบิ้ลมาสวยเบิ้ลมาสวยด้านบนแล้วยังไงจะเข้าในไม่ได้ครับซามูโอสทันหรือเปล่าแบบนี้ แล้วคว้างเร็วออกมาจิโนล่า89นาทีครับ90โอ้โหไม่ได้ครับเกม2ยังไม่มีผู้ชนะครับระหว่างซามูโอสกับเดชพิมพ์ โอ้ยเดชพิมพ์มีโอกาสยิงครั้งเดียวครับ กูจะหลุด ไอ้เหี้ยปวดหัวเลย เอาละครับเกมนี้เหมือนเดิมเงื่อนไขของจานเดชเดชพิมพ์ชนะเข้าสู่รอบ16คนไปเจอต่อต้นทันทีแต่ถ้าแพ้ก็ต้องว่านเกม3ครับผมมันยังอยู่ในเกมที่2นะครับซามูโอสครับผมจากซ้ายไปขวาชุดสีม่วงเหมือนเดิมครับเดชพิมพ์ชุดสีขาวเขียว ขวาไปซ้ายวอลเกอร์ไหลมาที่กุลิต คลาฟ ซามูโอส ก็ถือว่า น้องใหม่ไฟแรงครับ เล่นกับเดชพิมพ์ได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ ติดตามไว้เลยยาวๆน้องโอ๊ตครับผมซามูโอ๊ต เอ็มปัปเป้ ตูเร่ครับยัดมาจังหวะนี้เบิ้ลมาที่กุลิต กุลิตไหลมาที่ยูเซคืนหลังกลับมาเวียล่า กระชากไปครับเอาแล้วครับเดชพิมพ์คืนหลังกลับมาที่ตูเร่ตูเร่วนอยู่ไหลมาช่องนี้เดชพิมพ์ ไม่ได้ครับมาม่าไม่ให้ผ่าน แต่ว่ายังเป็นเตะมุมของเขาเกมแรกก็มาจากเตะมุมนะเตะเมามาแล้วก็เหมือนเดิมครับลูซิโอเจ้าเก่าเจ้าเดิม บ่งให้กับเดชพิมพ์ขึ้นนำอีกแล้วครับเหมือนเกมแรกเป๊ะๆ โอ้โหนี่ครับ ลูกเตะมุมมันก็สำคัญนะครับถ้า เปิดแล้วมันเข้าหัวแล้วมันได้หม่ง ทำประตูได้เอาแล้วงานเข้าซามูโอส มาเสียลูกเตะมุมอีกแล้วครับ23 นาทีครับเดชพิมพ์นำ1-0วิดิช เอ้าเราไปจ่ายอย่างนั้นเอางานเข้าหรือเปล่าซามูโอสยูเซกระชากไปกระชากไปแล้วดึงกลับมาแล้วเน้นๆอย่างนี้ยูเซไม่ผ่านมามาดชูลี่ครับเซฟอีกแล้วแต่ว่าเตะมุมอันตรายของเดชพิมพ์ โอ้แล้วเหมือนกองหลังจะไม่ขึ้นมาครับเดชพิมพ์เล่นสั้นๆมาเอาแล้วไม่ดีเองครับเป็นบอลของทางซามูโอส คลาฟมาที่ตูเร่จิโนล่าไหลมาช่องนี้ครับโรนโดไปเองโรนโดไหลมาที่จิโนล่าจิโนล่าจะย้อนไม่ย้อนแล้วย้อนมาช่องนี้ย้อนมาช่องนี้มาเหมือนกันมาเหมือนกันซามูโอสครับผมตีเสมอ1-1จากโรนัลโด โอ้โหเอาไม่ยอมเหมือนกันครับซามูโอสจาก ZMD เอาแล้วครับเกมมันเดือดครับผมเกมมันเดือด35 นาทีครับซามูโอส1เดชพิมพ์1และจานเดชครับผมรักไก่เหลาแตกหรือเปล่าเหลาแตกแล้วก็ไปสกัดอย่างนั้นกรรมการชี้จุดโทษครับเจอครับเจอยกมาลูกยกของจานเดชและจุดโทษจุดโทษได้ไหมและยิงและยิงออกเองไม่ออกแต่ว่าชนเสาจานเดชเอาแล้วครับผมไปเอาไก่เขาแต่ก็ปล่อยไก่คืนเหมือนกันไม่ได้ที่เสมอยังนำไม่ได้ครับจานเดชตอนนี้ยังเสมอกันอยู่1-1 44 นาทียังได้ครองและยัดมาและเอาได้ครับจานเดชก่อนจะจบครึ่งแรกครับยูเซแก้ตัวให้กับเพื่อน โอ้ นำง่ายๆไม่ชอบครับผมชอบแบบยากๆครับเดชพิมพ์ 7-7ซามูโอสทันหรือเปล่ากรรมการว่าไงยังให้อยู่กรรมการให้อยู่โอ้แต่ว่า น่าจะเสี่ยงเล่นยกไปซามูโอส โอ้แล้วจบครึ่งแรกครับยังเป็นเดชพิมพ์ครับนำอยู่2-1ครับทำให้ครึ่งหลังซามูโอสต้องเร่งหน่อยครับ ยังไงครับแล้วครึ่งหลังจะเป็นทางเดชพิมพ์ได้เล่นก่อนเลยครับผมจากซ้ายไปขวาเขี่ยก่อน ตูเร่ครับไหลมาเวียร่า เดชพิมพ์ โอ้ลุ้นแทนน้องๆว่างจริงนะเว้ย เพราะว่าพี่ก็เคยแบบแข่งคัดอย่างนี้แล้วมันแบบรู้สึกแบบ ความกดดันน่ะทุกคนมันก็อยากได้หมดอะ เราพากให้ทำขึ้นมาให้น้องๆแข่งมันก็ รู้สึกเอาใจช่วยทุกคนครับ ใครแพ้ไปก็ ว่ากันใหม่ อย่าเพิ่งท้อ ซามูโอสได้ไหมแล้วก็เป็นเตะมุมของทาง ซามูโอสอยู่ครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือครับผม แล้วเปิดมาซามูโอสได้เอาซามูโอสตีเสมอเหมือนกันครับจากเต็มยาฟินิช ยังไม่ยอมครับ ZMD ซามูโอต เฮ้ย เอาเรื่องว่ะมงมามงกลับครับผมน้องโอ๊ต เอาละครับ1ชั่วโมงผ่านตอนนี้ครับ กลับมาเท่ากัน 2-2 ครับโอ๊ตกับเดชพิมพ์ ตูรามครับมาที่ยูเซ คืนหลังกลับมาตูรามไหลมาที่ยูเซ เวียล่า ตูเร่ครับยัดตูเร่ยังไงยัดมาช่องนี้แล้วเดชพิมพ์ปั่นอู้มาม่าวันนี้ ถ้าจบแบบไม่แพ้นี่ MVP เอาไปเลยครับ เซฟจัดๆเลย 3-4 ลูกแล้วมาม่าของทางโอ๊ตสตเบกมงเคลียร์มาแล้วแถว2แถว2เป็นทางเดชพิมพ์เก็บได้เอาแล้วลูซิโอวนไหลมาที่ตูเร่ขอจะปั่นอีกครั้งหนึ่งครับและดักได้ครับซามูโอตแล้วขึ้นมาเองจิโนล่าจะไปช่องนี้บอลยังเก็บได้อยู่ไหลมาที่เวล่าและช่องตรงกลางเวล่ายังเก็บบอลได้ครับไหลมาที่โรนโดไปเองสับแล้วครับผม78นาทีสับแต่ว่ามีตูราม ซามูโอตแต่ว่าฟันได้กรรมการชี้จุดโทษให้กับซามูโอตครับเอาแล้วยังไงแบบนี้ซามูโอตเกมนี้มีโอกาสขึ้นนำช่วงท้ายเกมโรนัลโดวิ่งมายิงแล้วก็เข้าไปครับโรนัลโดพลิกแซงตอนนี้ซามูโอตแซงเด็ดพิมพ์3-2เอาแล้วครับเดชพิมพ์ยังมีเวลาลักไก่หรือเปล่ายังไม่เล่นครับผมค่อยๆต่อขึ้นมา83นาทีตูเร่ ไม่งั้นเกม3ครับผม เวียล่ามาที่จิโนล่าต้องเน้นจัดๆครับผมเพนี้เดชพิมพ์77ดันกลิชยัดเข้ามาสวยครับเวียล่าแล้วยังไงย้อนกลับมาแม่นไม่แม่นนะจิโนล่ายัดมาแต่ว่าล้ำหน้าครับผมแบบนี้โอกาสซามูโอตจะตีเสมอ1-1เกมหรือเปล่า เล่นยังไงต้องเลือกเพเล่นครับผมเล่นยังไงซามูโอตเลือกที่จะเตะทิ้งไปเลยแล้วยังไงแล้วเดชพิมพ์ได้อยู่ไปเล่นผิดพลาดหรือเปล่าแต่ว่าวิดิชยังเก็บได้แบบนี้ซามูโอตตีเสมอครับ โอ้โหเอาละ1-1เกมครับซามูโอต1เดชพิมพ์1ครับต้องตัดสินเกม3โอ้บอกเลยว่าเกมนี้ครับ มาม่าดัชชูรี่ครับโคตรเอาจัดๆครับผม น้องๆว่าไงโกยก็ว่างั้นนะ อ่ะไปแล้วเกมมันมาแล้ว ซามูโอสครับผมเกมนี้ จะเป็นเขา หรือว่าเดชพิมพ์ครับตอนนี้คนละหนึ่งเท่ากัน ใครชนะได้ไปต่อเจอกับตอต้นใครแพ้ กลับบ้านครับ ซามูโอสครับผมจากซ้ายไปขวาครับตูเร่ ชุดสีม่วงนะครับน้องโอ๊ต ชิโนล่า กระชากมาเฟกหลอกกลับมากรรมการยังให้เล่นต่อแต่ว่าตูรามไปแย่งนะแต่ว่า ย้อนหลังไปให้ครับกรรมการ ซามูโอ๊ตได้ฟรีคิกแล้วเปิดมาเกือบจะได้ครับผมอาจจะเข้าทางและเข้าทางต้องปัดออกไปกูตัวยังไงยังไงและซามูโอ๊ตได้เตะมุมครับ กุลิตอยู่ที่บอล กุลิตเปิดมาซ้ำจะให้วีดิชเจ้าเก่าแต่ว่าตอนนี้เอาแล้วครับผมเดชพิมพ์ตัดกลับมาได้ย้อน คาร์ลอสดึงกลับมา เวอร์จิลโอ้โหกลับไปตั้งกันใหม่เลยผมเดชพิมพ์15 นาทีแรกเป็นของซามูโอ๊ตครับ แล้วตอนนี้มาเป็นของเดชพิมพ์บ้างตูรามมาที่เวียร่ายัดมาที่เอ็มปาเป้ ช่องนี้ครับกุลิต คาร์ลอสเข้ากลางมาตูเร่ มาสวยครับผมเดชพิมพ์ไหลเข้ากลางมาที่โรนัลโดครับเลนเชงหนึ่งครั้งยูเซสับไปเองดึงกลับมาก่อนครับเดชพิมพ์และช่องนี้อุลปาดลงล่างมาเอ้า ไม่ดีครับเดชพิมพ์ โอ้โหไม่เสียง่ายครับ แล้วยังไงชอตเตอร์เบก ซามูโอ๊ตแก้ไปเลยครับข้ามฟากมาเลย ตอนนี้เหมือนเล่นมั่นใจขึ้นครับ ซามูโอ๊ต อ้าวแล้วไปเสียฟรีคิกครับผมเดชพิมพ์ ได้อยู่ครับ อ้าวแล้วเดชพิมพ์เฮ้ยเล่นอะไรอย่างนั้นเดชพิมพ์แล้วไปเสียอย่างนั้นไปเสียอย่างนั้นได้ยังไงแล้วซามูโอ๊ตมา ไปเองโรนลโดไปเองโรนลโด power shot ครับอุ้ยไปติดที่โมกุตัวครับไม่ผ่านครับ ซามูโอ๊ต เกือบครับผมเดชพิมพ์พลาดเฉยและงงแล้วแถว2เอาแล้วครับจากที่จะไม่โดนเดชพิมพ์ ขึ้นมาที่เอ็มบัปเป้ดึงกลับมาก่อนไหลมาที่โรนลโดและช่องนี้สวยช่องนี้สวยเดชพิมพ์กระชากไปสับยิกยิกครับแต่ว่าตอนนี้มีเตโออยู่เตโอประคองอยู่เตโอจิ้มได้แต่บอลมันเข้าทางเดชพิมพ์ โอ้โหยูเซครับแล้วมายิงช่วงเวลาสำคัญก่อนจะจบครึ่งแรกครับ โอ้โหเตโอครับไปพลาดให้กับทางยูเซ แย่งบอลไม่ขาดครับเดชพิมพ์มาแล้วครับในเวลาสำคัญ แต่ว่าบวก4บวก4แบบนี้ได้อยู่ได้อยู่ซามูโอสเล่นยังไงมีเพจะเล่นแต่ว่าออกไม่ดีครับเร่งเกินไป แบบนี้กรรมการ น่าจะเป่าจบหรือเปล่ากรรมการให้ไม่ให้ครับผมจบครึ่งแรกครับเดชพิมพ์ขึ้นนำซามูโอส 1-0 ครับในเกมตัดสิน ต้องย้อนไปจังหวะที่จานเดชเสียแล้วกันนะ ซามูโอสก็ปิดไม่ได้นะครับเดี่ยวๆอย่างนั้นเกมมันเลยพลิกครับก็ต้องชมความนิ่งจานเดชด้วยกลับมาได้แล้วครับตอนนี้ แต่ว่าครึ่งหลังครับเวลายังมีให้กับน้องโอ๊ตอีกเยอะ เดี๋ยวมาดูว่าเดชพิมพ์ขึ้นมาก่อนครับจะหาประตูที่2ครับเพื่อเล่นสบายๆ แล้วไหลเข้ากลางมาที่ตูเร่ เข้ามาจังหวะนี้เวียล่ายังวนอยู่และช่องนี้โล่งๆแบบนี้ก็ไม่เหลือครับผมเดชพิมพ์ 2-0 จากจีโนล่าครับ และยืนอยู่อย่างนั้นครับโล่งๆแบบนั้นมันจะไปเหลือหาอะไรครับ เอาแล้วซามูโอส ครึ่งชั่วโมงที่เหลือครับไม่มีจะเสียน้องวันนี้เล่นได้ใจคนดูแล้วครับแต่ว่า ถ้าจะเอาให้สุดต้องเอาให้ได้ จิโนล่ามาที่ตูเร่เวียล่ายัดมาที่กุลิตคืนกลับมาเวียล่าจิโนล่ายัดมาช่องนี้ไม่ได้ครับและเดชพิมพ์เตะทิ้งไป เวลายังมีครับ24นาทีที่เหลือของทางซามูโอต้องการ2ประตู จิโนล่าคืนหลังกลับมาตูเร่ จิโนล่าได้ไหมได้ไหมครับผมไหลมาช่องนี้ครับตูเร่ยัดมาอาแล้วเดชพิมพ์จะได้ย้อนมาจิโนล่าไปเอง ไหลมาจังหวะนี้ครับดันกลิชคืนหลังเข้ากลาง เอ็มปาเป้กระชากไป73นาทีครับเดชพิมพ์ตอนนี้ก็ไม่ได้เร่งอะไรแล้วครับคลองบอลเวียล่าวนอยู่ แล้วเข้าในมาที่โรนัลโดครับโรนัลโดยัดมาช่องนี้เดชพิมพ์หมู่แบบนี้น่าจะจุดไม่จุดครับกรรมการไม่เป่าแล้วก็12นาทีซามูโอสได้ไหมเอาแล้วครับผมมาโรนัลโดมาโรนัลโดมาซามูโอสครับผมเอาแล้วครับไล่ขึ้นมาครับ1-2จากโรนัลโด ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่าครับ8 นาทีกว่าๆบีบเลยบีบเลยซามูโอสเอาหน่อยแล้วเดชพิมพ์ย้อนก่อนผมตอนนี้เซตเกมกันก่อนว่ายังไง84 นาทีเอาละเดชพิมพ์เกือบจะพลาดแต่ว่าบอลยังเข้าทางอยู่ฟันไดเล่นกว้างๆเดชพิมพ์เอ็มบัปเป้แบบนี้ซอนไหลมาเวียร่ามาที่จิโนล่า87 87ซอนไหลมาได้ไหมจิโนล่าไปเองไปเองปิดเกมได้ไหมปิดเกมได้ไหมเดชพิมพ์ปิดเกม ไปเจอกับต่อต้นครับในรอบ16 คนสุดท้ายวันเสาร์นี้ โอ้โห แล้ววันไหนที่ถ่ายแกนี่ก็3 เกมตลอดนะจานเดชนะตั้งแต่วันที่วัชชิแล้วนะ แล้วเกม3แกก็กลับมาได้ตลอดนะครับโอ้โหแข็งอยู่ครับตอนนี้ถือว่าแข็งโป๊กครับเดชพิมพ์ แต่ก็ต้องชมนะครับผมต้องชมว่ะ ขอชมน้องซามูโอสเลยครับวันนี้น้องเล่นได้ใจคนดูว่ะแล้วก็ อย่าเพิ่งท้อครับผม ครั้งนี้ไม่ใช่ของเราแต่ว่าครั้งหน้ามันไม่แน่ครับถ้าฟอร์มแบบนี้ทรงแบบนี้พี่ว่าไปได้อีกไกลครับ ลุยกันใหม่ครับผมสำหรับการแข่งขัน FC Mobile ครับซามูโอส ส่วนเดชพิมพ์ยินดีด้วยครับผมได้ไปต่อวันเสาร์นี้ขอให้เป็นบิ๊กแมตช์นะครับผมพี่ขอเป็นบิ๊กแมตช์แล้วกันนะวันเสาร์นี้นะครับ